you run and leave you one year door được không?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  không? được không? được không? được không?

วันนี้ที่เราขึ้นมาจะมีรถเกีย์ทางเลอกัน

บนยอดดอยนี้สามารถที่จะมองเห็นวิวได้รอบที่นะครับต้องไปดูได้ทุกจุดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยมอนอังเกตอำเภอเสมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับบ้านข้างที่เห็นเมื่อกี้เป็นบ้านปังขมนะครับตอนนี้ฟ้ากำลังจะปิดฝนกำลังจะตกนะครับมีการบนเข่า,น,ขานี้สุดยอดมากนะครับ 本当に。